หลังจากเหตุการณ์ที่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนจำนวนมากชุมนุมประท้วงรัฐบาลจอมพลถนอมกิตติขจรต่อเนื่องมาหลายวัน จากกรณีรัฐบาลจับกุมผู้ต้องหาจำนวน 13 คนในข้อหากบฏและเรียกร้องรัฐธรรมนูญ ขณะที่มีการเตรียมตัวสลายของผู้ชุมนุมในช่วงเช้าวันที่ 14 ตุลาคมจะเริ่มขึ้นกลับเกิดเหตุการณ์รุนแรงไม่คาดคิดบริเวณถนนหน้าพระราชวังสวนจิตรลดาด้วยเหตุฝูงชนที่กำลังเตรียมตัวจะกลับปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางรายจนเป็นเหตุให้นักศึกษาบางส่วนกรูกันเข้าไปเพื่อหลบภัยในพระราชวังสวนจิตรลดาอันเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินโดยมีมหาดเล็กเป็นคนเปิดประตูให้ ซึ่งผู้คนทั้งหลายมาทราบในภายหลังว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณารับสั่งให้มหาดเล็กช่วยเหลือเข้ามาหลบภัยภายในพระราชวังสวนจิตรลดาและพระราชทานความช่วยเหลือแก่กลุ่มคนเหล่านั้น ก่อนที่ในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จะทรงประกาศขอให้ทุกฝ่ายยุติความรุนแรงและขอให้ทุกคนร่วมกันสนับสนุนเพื่อให้คณะรัฐบาลใหม่สามารถบริหารงานแผ่นดินได้โดยมีประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมและแก้ไขสถานการณ์ให้คืนสู่สภาพเรียบร้อยได้โดยเร็วอย่างความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิดแก่ประเทศและประชาชนชาวไทยโดยทั่วกัน และแต่งตั้งให้นายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เพียงแค่วันมหาวิปโยคแต่ด้วยเพราะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2535 เกิดเหตุการณ์ประชาชนชุมนุมประท้วงเรียกร้องและต่อต้านรัฐบาลของพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น เมื่อเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมีการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายต่อต้านรัฐบาลถึงขั้นเสียเลือดเสียเนื้อ เกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลกับประชาชนผู้ชุมนุมจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสัญญาธรรมศักดิ์ประธานองคมนตรีและพลเอกเปรมติณสูลานนท์องคมนตรีนำพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นและพลตรีจำลองศรีเมืองผู้นำการประท้วงรัฐบาลเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับกระแสพระราชดำรัสและขอให้ช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจนในที่สุดเหตุการณ์ต่างๆก็สงบลงด้วยพระบารมีที่ทรงเตือนสติผู้เกี่ยวข้องจนทำให้เหตุการณ์ความรุนแรงดังกล่าวกลับคืนสู่ปกติอย่างรวดเร็ว แม้จะลงมาแก้ไขปัญหาทุกครั้งในยามที่ประเทศชาติวิกฤต แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งที่จะใช้พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไม่ให้เกินขอบเขตของรัฐธรรมนูญ ดังที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2549 โดยมีฝ่ายต่อต้านรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีในเวลานั้น ได้ขอนายกรัฐมนตรีพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยอ้างมาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระบรมราโชวาทต่อตุลาการศาลปกครองสูงสุดและผู้พิพากษาประจำศาลสำนักงานศาลยุติธรรม ซึ่งเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ ถึงการไม่พระราชทานนายกรัฐมนตรีตามที่มีกลุ่มบุคคลขอพระราชทาน เพราะจะไม่ทรงทำสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงวางพระองค์อย่างพอเหมาะพอดี เรื่องการใช้พระราชอำนาจในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติเป็นอย่างมาก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้แก่พสกนิกรชาวไทย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งและวิกฤตการณ์ในชาติ พร้อมทั้งเตือนสติแก่ผู้คนที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย ให้ระลึกถึงความถูกต้องชอบธรรมมาตลอดระยะเวลาหลายปี จนทำให้ประเทศไทยดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
ความรู้จักอดทนและอดกลั้น ไม่ยอมตัวยอมใจให้วู่วามไปตามเหตุการณ์ตามอคติ และอารมณ์ที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจนั้น ทำให้เกิดมีการยั้งคิด และธรรมดาคนเราเมื่อยั้งคิดได้แล้ว ย่อมมีโอกาสที่จะพิจารณาเรื่องที่ทำ คำที่พูด ทบทวนดูใหม่ได้อีกคำรบหนึ่ง การพิจารณาทบทวนเรื่องใดๆใหม่ ย่อมจะช่วยให้มองเห็นละเอียดชัดเจนขึ้น ทำให้เกิดความเข้าใจอันกระจ่างสว่างไสวขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2516